ดีจ้า สวัสดีครับ ไปไปไปขุดจิโปมพี่น้องไปหาจิโปมยางยางเด็กๆยางเร็วไปขุดจิโปมกันจ้าโปมก่อน พี่น้องครับมันต่อ อ่าโจเอิญพี่น้องมาขุดจิโปมเด้อ ไปจิโปมครับ ไปไง เนี่ยจ้าว่าขวยมันอ่ะวันวันจิโปมจ้าพี่น้องมามามาขุดจิโปมไกลสิขุดแล้ว ให้พี่น้องเมืองก่อน ไปเมืองจ้ะ ความลึก เห็นตัวแล้วนี่ นี่พี่น้องตัวมัน เห็นแล้วจ้ะ มันลึกปันได จับยากขี้ตมเหนียวจ้ะ โอ้โห กระโดดนี้ พี่น้อง นี่จ้าได้แล้วมันหมัน หาอีกจ้า รุ่นกันควายนี่จ้าพี่น้องว่าสีมีบ่เด้อมารุ่นกันต่อ เลิกเติบอยู่จ้ะ รุ่นกันพี่น้อง โอ้ นั่นเอง ใกล้แก็บขึ้นมาเมืองเด้อพี่น้องได้แล้วนี่ ได้แล้วจ้า นี่ ตัวผู้อีกแล้วพี่น้องตัวผู้อีกแล้วจ้าไป พ่ออีกแล้วจ้าวันหนึ่ง นี่อีกวันหนึ่งอยู่ติดกันเลยพี่น้อง ขุดเลยจ้าใกล้สิขุดแล้วเด้อ ขุดจิโป่ม ดินเหนียวมากๆ เพราะนี่ค่าค่า ค่านั่นพี่น้องนี่ ค่าต่อไม้ค่านี่หักไม้พี่น้องเอาไปได้จ้าขุดควยนี่ต่อ พ่ออีกแล้วจ้าควยหนึ่ง กลต่อ เอาควยมาทางนี้แต่ เออ นี่ก่อน โอ้เลิกขนาดเลยหู้เนี่ย ได้แล้วพี่น้องนี่ ในหูนี่จ้ะเห็นมันนั่นดำๆ พี่จกเอาละ นี่ มาใส่ถัง ให้ลายเติบเลยได้เนี่ยจ้า นี่อีกควายนึงจ้ามาพออีกแล้วพี่น้อง ขุดต่อจ้าขุดต่อ เมืองหู้นี่สิสิตื่นหรือสิบ่ตื่น ดูกันต่อไป พอแล้วพี่น้องมาเมืองมาเมืองจ้าพอแล้วจ้านี่ อยู่ในหูพี่น้องเห็นบ่นะ เห็นบ่นี่จ้า พอแล้วจ้าโอ้ยขาขาด นี่พี่น้อง นักร้องใต้ดิน จิโปมนักร้องใต้ดินจ้า ไป ใส่ถัง ไปต่อจ้าไปหาต่อ นี่อีกขวยหนึ่งจ้าพี่น้อง มาดู ว่าขวยนี่สิตื่นหรือสิบ่ตื่น <laughs> ลุ้นกันต่อไป ช่วงนี้ฝนตกจิโปมบ่ค่อยเลิกปานใดแต่ว่าการเริ่มเริ่มเข้าคู่แล้วจ้าพี่น้อง โอ้เลิกเติบอยู่จ้า พอแล้วจ้ามาเมืองใกล้ๆจ้าพี่น้องมาเมืองใกล้ๆก็ได้แล้ว น้องเห็นบ่นี่จ้า เห็นบ่น่ะ นั่นหมุนดุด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 อยู่นั่น ใกล้จะเอาขึ้นมาแล้ว นี่ ตัวผู้คือเก่า ตัวผู้คือเก่าจ้าพี่น้องสวยงามบ่บาดเจ็บ เอาไปทอดกรอบๆมาแรง ลงถังเหมือนเดิม ไปหาต่อจ้าพี่น้องมีบ่มีเด้อเพราะว่าอัน ขวยมันบ่ค่อยชัดจ้าใกล้อัน อันนี้แหม ใกล้ขุดเมืองมันถือฝนไหมจ้า ใหญ่ทางก่อน ใหญ่ทางพี่น้องใหญ่ทาง ได้อีกแล้วจ้าบ่ค่อยเลิกปานใด ตัวผู้คือเก่าแน่นอนนั่น ตัวผู้คือเก่าพี่น้อง ย่างมาเรื่อยๆ หาอยู่ป่าน ป่ากล้วยนี่แหละจ้าที่ไอ้กิ๊บมาเสียหญ้านี่ หาอยู่นี่แหละ ป่ากล้วยนี่มาเมืองข่อยนี่มัน แม่นบ่นี่จ้า เดี๋ยวไก่โศกเมืองกันเด้อ แม่นอยู่พี่น้องแม่นข่อยจิโปมอยู่ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆพี่น้องให้ได้โตแล้วจ้า เห็นบ่นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่บุมันมืดมันหกนี่ นี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่จ้าดำๆ ได้อีกแล้วแต่ว่าตัวนี้อันนี้เป็นตัวเมียจ้า ตัวเมียหลังเรียบเนี่ยตัวแม่ ตัวแม่จ้าพี่น้อง ได้มาอีกหนึ่งโต เห็นอีกควายแล้วจ้าพี่น้องนี่ วันมันพี่น้องนี่นี่วัน วันกีโปมเด้อนี่จ้าเขาเจ้าเอิญเอิญวันกีโปม รุ่นกันควายนี่ตื่นหรือสิ โอ้เลิกเติบอยู่จ้าพี่น้องเลิกเลิกเลิก ตัวผู้คือเก่า ตัวผู้คือเก่าจ้า มันรุ่นไฟนี่จ้าพี่น้องว่าสิเลิกสิเลิกบ่ ตัวแม่คือตัวผู้ ได้แล้ว ตัวผู้คือเก้าจ้าตัวผู้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไก่แอนกิฟ Family ฟาร์มให้ในนะจ้ามาขุดจิโปมจ้าบ๊ายบาย